คุณแม่ตั้งครรภ์ที่ดูท้องเล็กๆ นั่นหมายความว่าทารกในครรภ์ตัวเล็กไปด้วยหรือไม่ เดี๋ยววันนี้คุณแม่ๆไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอด แล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะ วันนี้จะพูดถึงสิ่งที่คุณแม่ดูท้องเล็กๆ จะกังวลใจกันเป็นอย่างมากก็คือ ถ้าหากคุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ยดูหน้าท้องเล็กๆ ทารกในครรภ์จะตัวเล็กนะคะ ตัวน้อยไปด้วยหรือไม่ เดี๋ยววันนี้คุณแม่ฟังกันนะคะ การที่คนท้องนะคะ ท้องเล็กเนี่ยไม่ได้หมายความว่าทารกในครรภ์จะตัวเล็กเสมอไปนะคะ ไม่ได้แปรผันตรงๆนะ คุณแม่ท้องเล็กลูกตัวเล็กอาจจะไม่ใช่ บางคนคุณแม่ท้องโต แต่ทารกในครรภ์ตัวเล็กน้ำหนักตกเกณฑ์ก็มีนะคะ คุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ กังวลมากๆเลยสำหรับ ระดับหน้าท้องนะคะ ที่เราดูเองแล้วเราดูว่าเปรียบเทียบกับคนอื่น เอ๊ะ ทำไมท้องเราดูเล็กๆ ทำไมท้องคนอื่นนะคะ ดูโตๆ ทั้งที่ถามไถ่ดูแล้ว อายุครรภ์ก็เท่ากัน สมมุติอายุครรภ์ ยี่สิบแปด สัปดาห์หรือว่า เจ็ด เดือนนะคะ ท้อง เจ็ด เดือนของเราทำไมแทบจะมองไม่ค่อยเห็นเลยว่าเป็นคนท้องยิ่งดูด้านหลัง แต่คุณแม่ตั้งครรภ์บางคน ยี่สิบแปด สัปดาห์ โอ้โห ทำไมท้องโตมากๆเลยนะคะ ซึ่งการที่คุณแม่นะท้องเล็กหรือว่าท้องโตไม่เท่ากันเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับหลายๆอย่างหลายๆปัจจัยนะคุณแม่ไม่ต้องกังวลจนเกินไปนะคะสำคัญคือให้คุณแม่ไปฝากตามฝากครรภ์นะคะตามนัดแล้วก็เชื่อฟังสำหรับจากคุณหมอคุณพยาบาลที่ฝากครรภ์ได้เลยนะคะอย่าคิดไปเองอย่าเปรียบเทียบนะระดับหน้าท้องของตัวเองกับคุณแม่ตั้งครรภ์อื่นๆนะคะการที่ระดับหน้าท้องเล็กนะไม่ได้หมายความว่าทารกในครรภ์จะตัวเล็กหรือคลอดออกมาแล้วน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์เสมอไป การที่ทารกในครรภ์จะตัวเล็กน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์นะคะขึ้นอยู่กับการตรวจหน้าท้องของคุณหมอคุณพยาบาลวัดระดับยอดมดลูกนะคะหรือว่าการอัลตราซาวด์ที่จะค่อนข้างแม่นยำนั่นเองค่ะ คราวนี้บางคนนะคะที่มีหน้าท้องโตๆนะคะหน้าท้องหนาๆอายุครรภ์เท่ากันนะคะโหดูท้องใหญ่มากๆแต่พอตรวจระดับหน้าท้องแล้วเป็นยังไงคะ ระดับยอดมดลูกนี่อาจจะน้อยกว่าอายุครรภ์ก็เป็นไปได้คราวนี้คุณแม่มาฟังกันเลยนะคะว่าการที่หน้าหน้าท้องของเราจะเล็กจะใหญ่เนี่ยขึ้นอยู่กับอะไรได้บ้างนะคะสิ่งแรกเลยก็คือขึ้นอยู่กับลักษณะรูปร่างของคุณแม่หากคุณแม่เป็นคนรูปร่างเล็กนะคะอาจจะเป็นคนตัวเล็กสมส่วนนะระดับหน้าท้องก็อาจจะดูเล็กไปด้วยเพราะฉะนั้นอย่าเปรียบเทียบคนที่ตัวสูงตัวใหญ่กับคนที่มีรูปร่างเล็กนะคะยังไงระดับหน้าท้องเนี่ยไม่เท่ากันอยู่แล้วนะเราต้องเชื่อฟังจากการตรวจครรภ์ของคุณหมอคุณพยาบาลนั่นเองค่ะสิ่งที่สองนะคะก็คือจำนวนครรภ์นะคะก็คือจำนวนการตั้งครรภ์คุณแม่จะสังเกตเลยว่าคุณแม่ที่ท้องแรกนะคะจะดูลักษณะหน้าท้องเนี่ยดูเล็กกว่าคุณแม่ท้องหลังๆเพราะคุณแม่ท้องแรกส่วนใหญ่นะคะกล้ามเนื้อก็กระชับน้องไม่ผ่านการตั้งครรภ์มดลูกหรือผนังหน้าท้องก็ไม่มีการหย่อนการยานมาก่อนแต่ถ้าหากคุณแม่ตั้งครรภ์ที่สองที่สามขึ้นไป ผ่านการตั้งครรภ์หรือว่าผ่านการคลอดลูกมาแล้วเนี่ยก็จะมีระดับหน้าท้องเป็นต้นทุนอยู่แล้วมีไขมันสะสมเป็นต้นทุนอยู่แล้วนะเมื่ออายุครรภ์เท่ากันดูหน้าท้องก็จะใหญ่ๆกว่านั่นเองเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะเชื่อฟังจากการตรวจครรภ์ของคุณหมอคุณพยาบาลข้อที่สามนะคะก็คือเรื่องของความกระชับของกล้ามเนื้อนะสำหรับคุณแม่หรือคุณผู้หญิงที่ออกกำลังกายเป็นประจำมีกล้ามเนื้อนะคะที่กระชับอ่าอันนี้คุณแม่อาจจะไม่เห็นนะคะสำหรับการตั้งครรภ์ถ้าท้องหรือว่าอายุครรภ์ไม่โตจริงๆก็จะไม่เห็นนะคะเพราะว่าเขาเป็นคนที่มีกล้ามเนื้อกระชับนะคนเหล่านี้นะคะหลังคลอดก็จะหุ่นดีกับมาอย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นก่อนออกอ่าก่อนตั้งครรภ์นะคะเป็นไปได้ก็ควรที่จะมีการออกกำลังกายอยู่สม่ำเสมอเพื่อให้กล้ามเนื้อกระชับหรือระหว่างการตั้งครรภ์นะคะก็มีการออกกำลังกายนะคะตามความเหมาะสมของการตั้งครรภ์ร่วมด้วยแล้วก็ข้อที่สี่นะคะที่หน้าท้องจะเล็กจะใหญ่ขึ้นอยู่กับอายุของคุณแม่ค่ะถ้าคุณแม่ที่เป็นวัยรุ่นนะคะตั้งครรภ์ในอายุยี่สิบต้นๆนะกล้ามเนื้อกระชับดีไม่ผ่านการตั้งครรภ์มาก่อนนะจะดูระดับหน้าท้องเล็กๆนะแต่ถ้าเป็นคุณแม่ที่อายุค่อนข้างมากผ่านการตั้งครรภ์มาแล้วนะหรือว่าคุณแม่ที่อายุค่อนข้างเยอะแล้วก็มีรูปร่างที่ค่อนข้างอ้วนดูระดับหน้าท้องก็ดูอยู่เยอะๆนะเพราะฉะนั้นอายุก็มีส่วนสำคัญนะคะสำหรับดูว่าหน้าท้องจะเล็กหรือใหญ่เนาะเพราะฉะนั้นคุณแม่ก็อย่ากังวลนะคะว่าทำไมท้องเราเล็กทำไมท้องเราโตสิ่งที่เราจะระบุได้นะคะว่าลูกของเราเนี่ยตัวเล็กกว่าอายุครรภ์ไหมก็คือหนึ่งเกิดดูจากการตรวจครรภ์นะคะของคุณหมอคุณพยาบาลนะคะก็คือคุณหมอจะวัดระดับยอดมดลูกนะคะเป็นเซนติเมตรหรือว่าระดับหนึ่งส่วนสี่เหนือ ยอดมดเหนือสะดือสองส่วนสี่เหนือสะดืออะไรเนี้ยค่ะซึ่งคุณหมอพยาบาลก็จะมีการวัดดูวัดเป็นเซนด้วยแล้วก็ดูระดับหน้าท้องเป็นหลักด้วยนะคะตัวนี้จะเชื่อถือได้แล้วก็อันที่สองนะคะที่จะดูว่าทารกในครรภ์ตัวเล็กไหมถ้าหากเรามีหน้าท้องที่เล็กก็คือเรื่องของการอัลตราซาวด์ซึ่งคุณหมอพยาบาลก็จะตรวจครรภ์ดูก่อนนะคะถ้าสงสัยว่าทารกในครรภ์ตัวเล็กเกินไปก็จะส่งอัลตราซาวด์ซ้ำดูอีกทีนึงนะว่าทารกในครรภ์นี้อายุต่ำกว่าเกณฑ์ไหมนะคะเพราะฉะนั้นให้คุณแม่เชื่อจากการตรวจหน้าท้องของคุณหมอคุณพยาบาลจากการอัลตราซาวด์ของคุณหมอนะคะอย่าไปเปรียบเทียบอย่าไปดูแค่ภายนอกว่าทำไมเราท้องห้าเดือนไม่เห็นหน้าท้องเลยทำไมบางคนท้อง ห้าเดือนทำไมดูท้องชัดเจนนะคะอย่าเปรียบเทียบเด็ดขาดเชื่อจากการตรวจตามนัดฝากครรภ์แต่ละครั้งจะดีที่สุดค่ะนี่คือคลิปความรู้ดีๆนะคะที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งและหัวใจกันด้วย เมื่อมีคลิปดีๆเราจะได้เจอกันแล้วพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสวัสดีค่ะ